วินัยสร้างได้ด้วยความรักความเข้าใจ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความต่อเนื่องในการทำห้าสอเป็นจุดเริ่มต้นและจุดปิดท้ายในการทำห้าสอ เพื่อให้เกิดความสำเร็จและยั่งยืน ความหมายของสอสร้างวินัยคือการสร้างแรงจูงใจ และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อพัฒนาให้เป็นนิสัยและวัฒนธรรมองค์กรที่ดี โดยเรามีขั้นตอนการสร้างวินัยดังนี้ มอบความรักหรือสร้างแรงจูงใจ ผู้บังคับบัญชาทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ภาวะผู้นำ ฝึกอบรมให้พนักงานเข้าใจถึงประโยชน์ต่อตนเอง และองค์กรในการทำห้าสอ ใช้สภาวะแวดล้อม และการวางระบบงานที่ดีเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคน สร้างบรรยากาศที่ดีในการปรับปรุงงานสร้างกิจกรรมส่งเสริม ให้ความรู้และติดตามประเมินผล ต้องมีการตรวจติดตาม สาม ระดับ หนึ่ง ตรวจด้วยตนเอง สอง ตรวจด้วยคณะกรรมการ สาม ตรวจด้วยผู้บริหารระดับสูง และสุดท้ายสร้างบรรยากาศที่ดีร่วมกันจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีความสุข สำหรับการสร้างแรงจูงใจตัวอย่างเช่นการประกวดพื้นที่ดีเด่น โดยจะมีรางวัลให้ตามลำดับเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนอยากที่จะลงมือทำ การให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการทำห้าสอแก่พนักงาน โดยมีการจัดอบรมภายในมีการเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ ที่สำคัญคือผู้บริหารต้องเป็นแบบอย่างแก่พนักงานด้วย การสร้างบรรยากาศที่ดีแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ หนึ่ง การนำความรู้ห้าสอไปใช้ที่บ้าน และ สอง การนำความรู้ห้าสอไปให้ความรู้แก่น้องๆที่โรงเรียน สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเราต้องติดตามและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ โดยเราจะมีวิธีการประเมินดังนี้ Self Audit เป็นการตรวจสอบภายในกันเอง Committee Audit เป็นการประเมิน โดยจะมีกรรมการเป็นคนเข้ามาตรวจสอบ Top Management Audit เป็นการประเมิน โดยจะมีผู้บริหารระดับสูงเข้ามาเป็นคนตรวจสอบ และสุดท้ายการทำ Kaizen เป็นการตรวจสอบเพื่อหาข้อที่ควรปรับปรุงต่อไป ประโยชน์ของการสร้างวินัยคือ ระบบห้าสอมีความต่อเนื่องและยั่งยืน มีบรรยากาศการทำงานที่ดีและมีความสุข เกิดความรักและสามัคคีในองค์กร มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี